ท่านผู้ชมครับพูดถึงวิกฤตโควิด -19 นะครับกลุ่มอาชีพที่เสี่ยงที่สุดแน่นอนก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับนอกจากจะเป็นกลุ่มที่เดี๋ยวพอวัคซีนมาถึงประเทศไทยแล้วจะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกแล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่จะเป็นหลักประกันให้กับกลุ่มแนวหน้ากลุ่มนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้นะครับเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับแพทยสมาคมได้ร่วมกับภาคเอกชนแล้วก็เนชั่นทีวีครับร่วมกันทำโครงการนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด -19 นะครับระดมทุนเพื่อซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับแพทย์พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเทคนิคการแพทย์นักรังสีเทคนิคนะครับนับเฉพาะแพทย์พยาบาลมากกว่า 300,000 คนทุนประกันคุ้มครองสูงถึง 1,500,000 บาท 1.5 ล้านล้านบาทนะครับคาดว่าสูงที่สุดในโลกเพื่อที่จะดูแลบุคลากรทางการแพทย์ไทยให้พ้นภัยโควิดวิธีการเป็นอย่างนี้ครับวิธีการก็คือภาคเอกชนจับมือร่วมกันบริจาคอย่างเช่น BTS AIS DTAC บ้านปูนะครับโดยมีบริษัทไทยประกันชีวิตมอบกรมธรรม์ให้ทั้งหมดซึ่งหากไม่มีการเคลมหรือว่าเคลมไม่เต็มวงเงินไทยประกันชีวิตพร้อมคืนเบี้ยประกันให้ทั้งหมดนะครับแต่หากมีการเคลมวงเงินเกินวงเงินประกันไปทางไทยประกันชีวิตก็พร้อมที่จะรับผิดชอบเช่นกันทีนี้ล่าสุดครับโครงการนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด -19 โดยคุณหมอชัยวัฒน์เตชะไพฑูรย์ผู้อำนวยการโครงการบอกนะครับว่าขณะที่กรมธรรม์หลัก2กรมธรรม์คือกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบกลุ่มสำหรับแพทย์พยาบาลเสียชีวิตจ่าย5ล้านบาทจะหมดอายุวันที่31มีนาคมนี้และกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบกลุ่มสำหรับผู้ช่วยพยาบาลนักรังสีเทคนิคและนักเทคนิคการแพทย์เสียชีวิตจ่าย1ล้านบาทจะหมดอายุวันที่30เมษายนโดยทั้ง2กรมธรรม์ครับตลอดเกือบ1ปีที่ผ่านมายังไม่มีการเคลมเลยนะครับจึงกำลังเจรจากันว่าจะต่ออายุการคุ้มครองไปอีก1ปีภายใต้เงื่อนไขเดิมนอกจากนั้นครับกำลังพูดคุยกันเพื่อขยายความช่วยเหลือไปยังอสม.ซึ่งมีความเสี่ยงมากไม่แพ้กันที่ผ่านมามีกองทุนสำหรับดูแลอสม.จำนวน10ล้านบาทใครติดโควิดจ่าย 10,000 บาทและเสียชีวิตนะครับจ่ายทายาท 500,000 บาทปรากฏว่าในรอบปีที่ผ่านมามีการเคลม4รายจากการติดเชื้อโควิดรับเงินไปรายละ 10,000 บาทนะครับก็รวมเป็น 40,000 บาทเหตุนี้เองครับแพทยสมาคมและภาคเอกชนจึงได้หารือกันเพื่อระดมทุนหาเงินมาช่วยเหลือดูแลอสม.ซึ่งถือเป็นด่านหน้าตัวจริงเพื่อต่อสู้กับโควิดระบาดรอบใหม่แล้วก็จะขยายผลดูแลไปยังโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
สำหรับการช่วยเหลือของภาคเอกชนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสถานการณ์โควิดระบาดรอบใหม่นั้น กลุ่มมิตรผลและบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนได้นำร่องเดินหน้าไปแล้วนะคะ โดยได้สนับสนุนงบประมาณของบริษัทเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ที่จังหวัดสมุทรสาคร ในช่วงปลายเดือนธันวาคม ถึงต้นเดือนมกราคม รวม 8,500,000 บาท ประกอบไปด้วยการสนับสนุนชุด PPE หน้ากาก N95 Face Shield อุปกรณ์การแพทย์อื่นๆ มูลค่าประมาณ 6,300,000 บาทเศษ โดยสนับสนุนให้กับ 3 โรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลสมุทรสาคร โรงพยาบาลบ้านแพ้ว โรงพยาบาลนครท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร นอกจากนั้นยังได้สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อบริหารจัดการโรงพยาบาลสนาม ประกอบด้วยสนามกีฬากลาง 540 เตียง สวนปฏิบัติธรรมวัดโกรกกราก 140 เตียง วัฒนาแฟคทอรี่ 250 เตียง มูลค่าประมาณ 2,100,000 บาท การช่วยเหลือของกลุ่มมิตรผลบ้านปูเป็นการต่อยอดจากการจัดตั้งกองทุนมิตรผลบ้านปูรวมใจไทยสู้ภัยโควิด -19 งบประมาณ 500 ล้านบาท เพื่อช่วยสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และสาธารณสุขที่จำเป็นต่อการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด พร้อมส่งคำขอบคุณเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ที่ภาคเอกชนช่วยกันแบ่งเบาภาระของรัฐ ในการต่อสู้กับโรคระบาด และการดูแลบุคลากรทางการแพทย์ทุกระดับให้ได้รับความปลอดภัย สมกับที่ได้เสียสละเพื่อคนไทยทุกคนค่ะ
ดีใจเนาะที่มีผู้สนับสนุนนะคะ
ครับ
มาช่วยกันค่ะคุณผู้ชมเราต้อง save บุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ